ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮามาพ้อกันอีกเด้อกับปะตุ้ยกะปีมาเรียนรู้กันค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอ่าการอ่าเกษตรเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องบอกว่าการเกษตรเฮามาเรียนรู้กันค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่คือต้นบักพร้าวน้ำหอมค่ะต้นบักพร้าวน้ำหอมบักพร้าวพันเตี้ยของเฮาเนาะค่ะปะตุ้ยกะปีเพิ่งเอามาปลูกค่ะการปลูกของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องปลูกเอนลงไปเด้อพ่อแม่พี่น้องปลูกเอนลงไปให้ได้สี่สิบห้าองศาอันนี้ปะตุ้ยปลูกมาอืมจะเป็นเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะเพิ่นก็ค่อยค่อยสิขึ้นมาเองเด้อพ่อแม่พี่น้องตะกี้น่ะมันเอนปะตุ้ยเอนคักกว่านี้ค่ะนี่เวลาเฮาปลูกเฮาต้องเอนลงไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอนเอนลงไปแล้วเสร็จแล้วเพิ่นก็สิคอยตั้งตรงขึ้นมาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาขุดหลุมใหญ่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องขุดหลุมใหญ่จักหน่อยแล้วก็เอาเฮามีขี้งัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาขี้งัวขี้ไก่อย่าไปเอามันเค็มขี้งัวขี้ควายพ่อแม่พี่น้องค่ะคันบ่มีขี้งัวขี้ควายหาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องดินเฮาซื้อดินปลูกเลยพ่อแม่พี่น้องปะตุ้ยกะปีก็ซื้อดินปลูกคือกันพ่อแม่พี่น้องนี่เพิ่นสิสีดำสิมีอันซากพืชซากสัตว์พวกใบไม้อยู่ในนี่เขาผสมมาให้เฮาเสร็จสรรพพร้อมค่ะพวกใบไม้สิเป็นใบอีหยังอ่ะต้นฉามช้าพ่อแม่พี่น้องค่ะเขาก็สิผสมมาในนี่ให้เฮาพร้อมสิเป็นดินดำจังซี่ถึงเฮาบ่มีขี้งัวขี้ควายเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาเอาดินดำนี่ใส่ลงไปในหลุมเลยหลุมน่ะขุดให้ใหญ่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องขุดให้ใหญ่จักหน่อยค่ะเอาดินดำนี่ใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้องเรารดน้ำก่อนเด้อเป็นหยังเฮาจังค่อยรดน้ำก่อนคือการรดน้ำนั่นเพื่อให้ดินเพิ่นซุ่มซื่นเด้พ่อแม่พี่น้องซุ่มซื่นเสร็จแล้วที่นี่หน่วยบักพร้าวรากบักพร้าวที่เฮาซื้อมานั่นเพิ่นจะได้ดูดดินดูดอาหารได้ง่ายขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องอืมหน่วยบักพร้าวนั่นเพิ่นเพิ่นปลูกมาในอันนั่นเนาะในถุงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิมี อืมถ้าป้าตุ้ยจำบ่ผิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเพาะมาเพิ่นสิอยู่ในถุงดำเด้เฮาฉีกถุงดำออกพ่อแม่พี่น้องฉีกถุงดำออกมีดินมีหยังติดอยู่เฮาอย่าไปเอาดินหมู่นั้นทิ้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาดินหมู่นั้นละใส่ลงไปพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอาดินหมู่นั้นใส่ลงไปพร้อมเสร็จแล้วก็เอาดินดำเฮานี่กบพ่อแม่พี่น้องกบกบค่ะกบเรียบร้อยแล้วคันดินดำเฮาบ่พอเฮาก็เอาดินเฮาธรรมดานี่ล่ะกบไปนี่ละเมิงดินของป้าตุ้ยสิเป็นดินทรายพ่อแม่พี่น้องเพาะปลูกบ้านก็เป็นดินทรายค่ะ นี่ ดินทรายเป็นดินจืดพ่อแม่พี่น้องอืมเฮาเอากบลงไปแล้วเฮาก็เฮ็ดขุดแบบล้อมเอาไว้เวลาเฮารดน้ำรดหยังน้ำสิได้ขังอยู่ในนี่พ่อแม่พี่น้องค่ะนั่นละเสร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากบดินเสร็จเฮารดน้ำอีกเที่ยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องรดน้ำอีกเที่ยหนึ่งค่ะเราก็ขุดหลุมเอาไว้แล้วแม่นบ่น้ำมันก็สิขังอยู่ในหลุมในนั้นเด้พ่อแม่พี่น้องขังขังขังค่ะ นี่พอพอปลูกไป โดนเติบละเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเพิ่นก็สิคอยตั้งลำขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเมืองนี่ป้าตุ้ยกะปีมีสองต้นนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิตั้งลำขึ้นจังซี่อันนั้นปลูกอยู่ เอ่อ ปลูกใหม่ๆได้ประมาณ ร่วมเดือนนึงล่ะพ่อแม่พี่น้องประมาณค่ะ เดือนหนึ่งหรือบ่ถึงเดือนก็นิดๆหน่อยๆอันนี้ สองสามเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นสิตั้งลำตั้งลำขึ้นเองจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่เพิ่นสิตั้งลำค่อยเอ็นขึ้นเอ็นขึ้นของเพิ่นไปจนกว่าเพิ่นสิตั้งตรงดิ่งขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ป้าตุ้ยกะปีก็เอาดินดำนี่ล่ะมาใส่ แต่ก็โอ้ป้าตุ้ยกะปีก็เฮ็ดหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องต่อไปนี่เออ ป้าตุ้ยกะปีก็ฮู้แล้วแนวทางเออการทำมาหากินการเฮ็ด ช่อง YouTube ของป้าตุ้ยกะปีป้าตุ้ยกะปีก็สิ หมู่นี่สิเป็นแปลงทดลองปลูกแปลงเกษตรของป้าตุ้ยกะปีเนาะป้าตุ้ยกะปีก็สิทดลอง ปลูก ผัก ปลูกอีหยังแล้วก็สิเอามาสอนเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังสำหรับมือใหม่เกษตรกรใหม่ที่บ่มีความรู้พื้นฐานแบบป้าตุ้ยกะปีเนาะป้าตุ้ยกะปีก็บ่มีความรู้บ่มีพื้นฐานพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกชาวนาคือกันแต่บ่ได้เฮ็ดนาบ่เคยได้เฮ็ดนาเป็นชิ้นเป็นอันพ่อแม่พี่น้องอืมบ่เคยได้เรียนรู้บ่เคยได้รู้เกี่ยวกับการเกษตรอีหยังมาเรียนรู้เอาเองพ่อแม่พี่น้องสวนนี่เออถือว่า เป็นแปลงเกษตรเรียนรู้เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะป้าตุ้ยกะปีกะสิมาสอนพ่อแม่พี่น้องมาเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังได้มีความรู้นิดๆหน่อยๆไปพัฒนากับตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยป้าตุ้ยกะปีก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาบอกมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับชมแต่เพียงเท่านี้เนาะคนที่เอ่อบ่มีความรู้บ่มีขั้นพื้นฐานคือป้าตุ้ยกะปีก็สิได้รับรู้รับชมเนาะว่าเอ่อการปลูกบักพร้าวเป็นจั่งใดบ่แม่นคือสิปลูกจั่งใดก็ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเฮาต้องมีหลักมีเกณฑ์เออมีหลักมีเกณฑ์ต้องเรียนรู้ไปนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้จ้าคลิปนี้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ